สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ คุณไปเป็นสุดที่รักของใครนะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่กันนะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะว่าไพ่น่ะจะสื่อว่า คุณไปเป็นสุดที่รักของใคร ใช่คนในใจคุณหรือเปล่านะคะ Eight of Pentacles นะคะ Three of Cups นะเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าเนี่ยนะขอ10ใบก่อนนะคะ Queen of Swords นะคะ Seven of Swords นะคะ Page of Swords Three of Pentacles นะคะ The Empress นะคะ Temperance นะคะ Five of Swords นะคะ Ten of Cups นะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับเขาคนนี้นะคะ ที่คุณไปเป็นสุดที่รักของเขาเนี่ยเขามี ธาตุราศีนะคะ ดินกันพฤษภมังกรนะคะธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มีคนเกิดวันศุกร์นะคะ แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ คนเกิดวันพฤหัสด้วยนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ8เหรียญ3เหรียญ เขาเป็นคนที่ เห็นคุณจากการทำงานนะคะทำงานร่วมกัน เขาเห็นความตั้งใจของคุณนะคะ เห็นความสม่ำเสมอของคุณนะคะ ไม่ได้เป็นความรักแบบที่เว่อร์ๆนะคะ หรือว่าไม่ได้เป็นความรักแบบที่หวานๆนะคะ แต่รักเพราะตัวคุณเป็นคนนะคะ เหมือนตามหน้าไพ่นะแบบมันเป็นความรู้สึกแอบรักแอบชอบแอบจริงจังด้วยนะคะ แอบนึกถึงคุณเป็นครอบครัวแล้วอะนะคะ คือเขามีความรู้สึกให้คุณจริงๆนะคะ คนคนนี้อาจเป็นคนที่ ทำงานด้วยกันนะคะ เริ่มจาก การช่วยเหลือกันนะคะ หรืออยู่ในวงจรชีวิตด้วยกันนะคะ เจอกันบ่อยๆนะคะทำอะไรร่วมกันบ่อยๆนะคะแล้วก็มี3ถ้วยนะคะ เด็กถือดาบนะคะ เริ่มจาก การคุยกันแบบถูกคอนะคะ หัวเราะสนุกด้วยกันนะคะ ตัวเขาน่ะแอบสังเกตแอบสนใจคุณอยู่เงียบๆนะคะ คนคนนี้เขาไม่ได้เข้าหามาแบบ เขาไม่ได้เข้าหาหรือว่าจีบคุณแบบแรงๆนะคะ คนที่คุณมองข้ามด้วยซ้ำนะคะ เป็นคนที่ดูคุณมานานแล้วด้วยนะคะ เป็นคนที่รับฟังคุณเยอะมากๆนะคะ คนคนนี้แล้วก็แอบคิดถึงคุณมากๆด้วยนะคะ แล้วมีราชินีดาบ7ดาบนะคะ แล้วก็5ดาบนะคะไพ่ดาบค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งหมายถึงว่าตัวเขาเนี่ยตอนแรกเขาไม่ได้กล้าแสดงออกเต็มที่เลยนะคะไม่กล้าแสดงออกเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากลัวพลาดค่ะหรือว่าเขาอาจจะเคยลุกเข้าจีบใครแล้วเหมือนโดนปฏิเสธนะคะเขาก็เลยกลัวพลาดกลัวเป็นเหมือนเมื่อก่อนนะคะกลัวเสียหน้านะคะหรือว่า เหมือนเคยแพ้เคยเสียความรู้สึกในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะแล้วก็ตัวเขานะก็เลยเลือกดูคุณอยู่แบบเงียบๆห่างๆนะคะแอบรักอยู่เงียบๆนะคะแอบหวงอยู่เงียบๆด้วยนะคะแอบคิดถึงอนาคตแล้วอะนะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่สุขุมนะคะจริงจังกับงานมากๆจริงจังกับชีวิตมากๆนะคะภายนอกตัวเขาเป็นคนที่นิ่งๆนะคะเป็นคนที่อบอุ่นมากๆนะคะ ชอบดูแลเอาใจใส่นะคะ คือเหมือนตัวเขาน่ะเวลารักใครนะคะคนคนนี้เขาจะรักแล้วก็จริงจังแล้วก็สำหรับเขาแล้วน่ะเขามองคุณเป็นถึง The Empress นะคะเขาอยากดูแลคุณนะคะอยากรักษาความรู้สึกนี้ไว้นานๆอยากรักษาคุณไว้นานๆนะคะเขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่แบบทำงานเก่งมีเสน่ห์นะคะแล้วตัวเขาน่ะ คือเขามองเห็นการเติบโตของคุณนะคะคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่คอย support คุณทุกเรื่องนะคะรับฟังปัญหาในชีวิตของคุณนะคะเป็นคนที่คุณอ่ะไม่คิดด้วยซ้ำว่าเขาจะรู้สึกแบบนี้นะคะ คือเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณเขาเห็น คือเขามองคุณดีมากๆนะคะ มองคุณเป็นคนที่อบอุ่นเก่งมีเสน่ห์นะคะคือเหมือนเขามองคุณแบบให้เกียรติคุณมากๆนะคะคนคนนี้นะคะแล้วมี10ถ้วยเนี่ยคุณไปเป็นสุดที่รักของคนที่ คิดจริงๆนะคะคิดจริงจังกับคุณด้วยนะคะมองไกลไปถึงแบบอยากมีคุณอยู่ในชีวิตจริงเลยนะคะด้วย10ถ้วยกับ The Empress นะคะคือตัวเขานะ่ะให้คุณค่า ในแบบที่คุณเป็นคุณมากๆนะคะเห็นความสำคัญของคุณแบบที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าเขาคิดแบบนี้นะคะคุณไปเป็นสุดที่รักของเขาคนนี้ล่ะคนที่นิ่งๆสุขุมเป็นคนอบอุ่นนะคะแอบคอย support คอยช่วยเหลือคุณนะคะ คุณไปเป็นสุดที่รักของคนที่รู้จักกันแล้วนะคะหรือรู้จักกัน ในแบบที่ ทำงานร่วมกันนะคะหรืออยู่ในแวดวงเดียวกันนะคะคนที่คุยกันได้นะคะแต่ยังไม่เคยคิดว่าจะ คือคุณนะไม่ได้คิดว่าเขาจะรู้สึกกับคุณได้ขนาดนี้นะคะเป็นคนที่คุณไม่คาดคิดเลยนะคะเขาเป็นคนที่อยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดนะคะคนคนนี้แต่เป็นคนที่เงียบนะคะ เงียบมากๆไม่แสดงออกนะคะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้คือเหมือนแต่จริงๆรู้สึกกับคุณมากแล้วก็ เขาไม่ได้โดดเด่นในสายตาคุณเลยนะคะเหมือนที่บอกคุณไม่ได้สนใจเขาด้วยซ้ำนะมองข้ามคือคุณก็ไม่ คนที่คุณไม่คิดว่าจะรู้สึกกับคุณนั่นแหละค่ะคนนั้นเลยนะคะคนที่ไม่เคยแบบว่า คุณไม่ได้ใส่ใจเขานะคุยกันแต่เรื่องงานนะคะ วันที่เขาขยับเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าอ้าวคนนี้เองเหรอ ใช่เหรอ คุณจะเกิดความรู้สึกที่วันไหนที่เขาจะลุกหาคุณนะคะ คุณจะรู้สึกงงเลยว่าเขาคิดกับคุณแบบนี้เหรอ เขาคิดจริงค่ะ เขาคิดจินตนาการไปถึงขั้นแบบอยากมีคุณในชีวิตแล้วอะแล้วมันเป็นความรู้สึกจริง ๆ ของเขาด้วยนะคะ คือ คนคนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขานะมีให้คุณมากนะคะ เขาจะขยับตอนไหนคุณสังเกตได้เลยนะคะ ว่าคนคนนี้นะเขาจะทำเป็นทักเรื่องงานถี่ขึ้นนะคะทำเป็นทักเรื่องทั่วไปหรือปรึกษาคุณในเรื่องบางเรื่องนะคะ หรือแบบเหมือนทักบ่อยขึ้นแล้วก็สม่ำเสมอมากขึ้น แต่เป็นเรื่องงานนะคะ แบบอ้อมๆนิดนึงนะคะ ไม่ได้แบบแสดงออกโจ่งแจ้งว่าจีบคุณนะคะไม่ใช่เขานะคะ คนคนนี้นะคะจะแกล้งทำเป็นเหมือน ปรึกษาถามความคิดเห็นในเรื่องส่วนตัวของเขานะคะ คุณสามารถสังเกตได้นะคะ เขาจะให้คุณมีส่วนร่วมในชีวิตของเขาเหมือนทำเป็นปรึกษาว่าแบบนี้ดีไหมนู่นนี่นะคะ เขาจะคุยกับคุณประมาณนี้นะคะ แล้วก็ คือเหมือนอยากให้คุณมีส่วนร่วมในชีวิตของเขาในเรื่องของเขานั่นเองนะคะ และตัวเขาคนนี้นะคะ เขาจำรายละเอียดทุกอย่างเล็กๆน้อยๆนะเกี่ยวกับคุณได้หมดนะคะ คนที่คุณคิดว่าเขาคงไม่คิดอะไรกับคุณหรอกมั้งนะคะ คุณคนนี้แหละค่ะที่แอบชอบคุณอยู่ คุณไปเป็นสุดที่รักของเขานะคะ แต่จริงๆอ่ะคนคนนี้นะคะที่คุณมองข้ามนะ เขาคอยแอบส่องแอบ support คุณนะคะ แอบใส่ใจคุณอยู่เงียบๆนะคะ คนที่รับฟังคุณตลอดนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือคุณตลอดในเรื่องงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เวลาคุณแบบเหมือนมีปัญหา คุณอาจจะรู้สึกว่ามีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่เงียบๆห่างๆนะคะ แบบที่คุณมองข้ามนะคะ แบบที่คุณไม่คิดอะไรนะคะเพื่อนร่วมงานนะคะ คนที่รู้จักกันแล้วนะคะ คนที่สุขุมนิ่งๆนะคะ พูดหวานไม่เป็นเลยค่ะ คนคนนี้แต่เขาเป็นคนที่เป็นคนอบอุ่นนะคะ คุณไปเป็นสุดที่รักของคนนี้แหละค่ะนะคะ มีไหมคะคนลักษณะแบบนี้นะคะ คุณไปเป็นสุดที่รักของเขาเต็มๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูใต้สำรับหน่อยนะ ใต้สำรับ Queen of Wands มันก็แน่อยู่แล้วนะคะ ที่เขาแอบรักแอบชอบคุณอะเพราะอะไรคุณเป็นถึง Queen of Wands เสน่ห์ทั้งหมดมาอยู่ที่คุณนะคะตัวแม่เลย แล้ว The Empress อีก สวยเก่งมีเสน่ห์ดึงดูดเขามากๆอำนาจในการเลือกครั้งนี้นะคะ คุณนี่ดึงดูดเขาได้มากแล้วเขาน่ะ เป็นคนตามคุณด้วยซ้ำนะคะคุณมีสิทธิ์เลือกได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวคุณอะมีเสน่ห์มากๆนะคะ ดึงดูดเขาได้มากๆ มันทำให้เขานะที่เขายังไม่ได้จีบคุณแบบตรงๆ หรือว่ายังไม่ได้แอบ คือแอบรักอยู่ เพราะว่าเขามองคุณนะเป็นคนที่ดูมั่นใจ ดูมีคนเข้าหาเยอะนะคะ เขาก็เลยเหมือนรู้สึกว่าเขานะไม่คู่ควรนะคะ เขาก็เลยได้แต่แอบมองแอบ support อยู่เงียบๆนั่นเองนะคะ เพราะคุณดูมีคุณค่าดูมั่นใจ ดูคนเข้าหาเยอะนั่นเองนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ